You to imagine it's the end of time. Oh, yeah. Spiritual feelings in my life.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการสีสันบันเทิงของพวกเราก็สดใสกันเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะมีพวกเราสามพี่น้องจากละครเรื่องสามใบไม่เถาแท็กทีมมาทักทายคุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยค่ะ
ค่ะพิมพ์ก็มาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังตื่นเต้นนะคะ งั้นตอนนี้ขอแนะนำตัวอย่างอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่านะคะ เชิญพี่สาวคนโตเลยค่ะ
ค่ะ นิชาณัฐนิชานะคะ รับบทเป็นอุราวสาพี่สาวคนโตค่ะ
ไอซ์อามินาค่ะ รับบทเป็นอันตราพี่สาวคนกลางค่ะ
พรีมรานิดาค่ะ รับบทเป็นอินทูออน้องสาวคนสุดท้องค่ะ
น้องสาวของวสาน่ารักกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยเขินเลยพี่สาว ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็นความรักความผูกพันของพวกเราสามคนในละครเรื่องสามใบไม่เถา รับรองว่าจะต้องซึ้งไปกับพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าละครสามใบไม่เถานะคะ เป็นละครรักโรแมนติกที่โชว์พลังความรักของคนในครอบครัวได้อย่างอบอุ่น แล้วก็ลงตัวที่สุดเลยค่ะ
เรื่องราวก็สนุกมากๆ จนตอนนี้พวกเราสามคนก็สนิทกันนอกจอไปเลยนะคะ แล้ววันนี้พวกเราก็ยังพกออเดิร์ฟเป็นสกู๊ปละครสามใบไม่เถามาเรียกน้ำย่อยกันก่อนอีกด้วยค่ะ
รับรองว่าจะต้องสะกดสายตาอย่างแน่นอนเลยค่ะ งั้นพวกเราก็ไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ
ผ่านมือมาเป็นเรื่องที่สองแล้วแต่ผู้กำกับไฟแรงพี่ชายชาตโยดมก็ยังคงถ่อมตัวว่าเป็นมือใหม่อยู่ดีค่ะเมื่อได้มาจับละครน้ำดีสไตล์ครอบครัวสามใบไม่เถาภายใต้การนำของผู้จัดเจษณัฐพงศ์จากค่ายเมเกอร์กรุ๊ปกับเรื่องราวความรักความอบอุ่นของครอบครัวที่มีลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนถึงสามคนอุรวสาอันตราอินทุออนอุรวสารับบทโดยน้องนิชาสาวใสวัยกระต่อที่ต้องมาปรับลุคให้กลายเป็น working woman เต็มตัวแถมยังต้องแต่งงานแล้วกับแสงฉานอเล็กซ์เรนเดลเชฟหนุ่มอารมณ์ดีแม้จะเป็นเรื่องค่อนข้างไกลตัวแต่ทั้งคู่ได้รับคำชมเปาะจากผู้กำกับเพราะสื่อออกมาได้สวีทกิ๊ดกิ้วจนมดไต่จอพี่สาวคนรองรับบทโดยไอซ์อามีนาสาวห้าวที่ต้องเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนายเวทที่รับบทโดยหลุยส์สกอตเพราะเกลียดผู้ชายเจ้าชู้เป็นที่สุดคู่นี้กว่าจะมาลงเอยกันเล่นเอาเหนื่อยเพราะต้องลับฝีปากกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันใครชอบความแซ่บต้องรอลุ้นกันดีๆค่ะหวานที่สุดต้องยกให้น้องคนเล็กอินทูออนเพราะสาวพรีมลนิดาถ่ายทอดออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติสุดๆครูสอนบัลเล่ต์คนสวยกับนักธุรกิจหนุ่มหล่อสมาร์ทกฤษดาเรื่องราวของคู่นี้จะมีบทสรุปยังไงดูเหมือนว่าจะน่าลุ้นที่สุดเลยล่ะค่ะ
ขี้แกล้งเนี่ยต้องพี่สมาร์ทขี้แกล้งจนน่ากลัวจนจนจนทุกคนต้องระแวง
ต้องบอกก่อนว่า พี่ไอซ์เขาจะเป็นคนที่บ้าจี้มาก พอคนจี้ปุ๊บเขาจะตีตีตีไปมั่วเลยแล้วพี่มาร์ทอะค่ะ พอเขารู้ว่าพี่พี่ไอซ์แบบบ้าจี้เขาก็จี้ใหญ่เลยละพี่ไอซ์ก็จะตีตีตีคนอื่นไปหมดเลยอะแล้วคนที่โดนก็จะเป็นหนูหรือว่า
คนที่อยู่ข้างๆ
ฝากบอกสาวๆอย่ามาว่าพี่สมาร์ทกับพี่หลุยของผมผมไม่ชอบพี่สมาร์ทจะเป็นพี่ใหญ่ครับพี่สมาร์ทจะแกล้งใครผมก็จะอยู่ข้างหลังคอยคอยเชียร์
ดีมากถูกต้องแล้ว
แล้ว เวลาเขาหันมาก็พี่สมาร์ทนะไม่ใช่พี่อะไรอย่างงี้
ผมรับคนเดียว
พี่สมาร์ทรับไว้ครับ
ผมก็ฝากช่วยติดตามนะครับเรื่องสามใบไม่เถาก็มีสามคู่ให้ดูกันรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
เรื่องนี้พี่ชายชาตโยโดมการันตีว่าเกลี่ยเรื่องราวให้กลมกล่อมและลงตัวทุก character ของทุกตัวละครนำความรักของครอบครัวและความรักชั้นหนุ่มสาวมาผนวกโยงกันให้มีมิติเป๊ะที่สุดเลยล่ะค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดเลยของสามใบไม้เถามันคือเรื่องของครอบครัว ความรักมันเป็นมันเป็นไอ้กิ่งก้านสาขาของของเรื่องราวซึ่งมันแต่ละแต่ละคู่เขาจะมีความสวยงามในในแต่ละในแต่ละคู่ของเขาไปมันสนุกตรงที่ว่า เขาก็ใหม่เราก็ใหม่ต่างคนต่างให้โอกาสซึ่งกันและกันในการที่เราจะได้ได้เหมือนโตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็มีมันไม่ได้ราบรื่นสมดตั้งแต่แรกหรอกแต่ว่ามันก็สนุกตรงนี้แหละอันแต่ละคู่เขาจะมีเรื่องราวสนุกสนานของเขาแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะต้องมีมีเรื่องที่มันแบบ กินใจเรื่องที่มันอาจจะออกแนวดราม่า เชือดเฉือนอะไรกันด้วยมันก็จะสนุกพยายามให้ครบรสที่สุด
เย้ สุดยอดไปเลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าละครเรื่องสามใบไม่เถาของพวกเราเนี่ยเข้มข้นแล้วก็ถ่ายทอดออกมาโดยนักแสดงที่มีคุณภาพกันเพียบ
โดยเฉพาะสามพระเอกหนุ่มของเรานะคะพี่สมาร์ทกฤษดาพี่หลุยส์สกอตแล้วก็พี่อเล็กซ์เรนเดลค่ะที่แฟนๆต้องมาให้กำลังใจกันด่วนๆเลยนะคะกับภารกิจฟันฝ่าอุปสรรคความรักจากคุณพ่อจอมหวงของพวกเราค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณสุดยอดผู้กำกับของเรานะคะพี่ชายชาตโยดมค่ะที่เคี่ยวเข็นพวกเราให้ออกมาได้ได้ดีขนาดนี้ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้พรีมมีข่าวในวงการมาอัปเดตให้ฟินกันต่อเนื่องเลยค่ะ
เป็นหมวดเหี่ยวในละครพบรักก็หล่อจับตาตั้งแต่ตอนแรกล่าสุดพระเอกหมากปรินมาปรับลุคเป็นเจ้าชายอริยะก่อนถ่ายทำละครเรื่องใหม่บ่วงอธิษฐานของค่ายเวฟทีวีด้วยการเรียนขี่ม้าให้ได้ท่วงท่าอันสง่าผ่าเผยและคุ้นเคยกับเพื่อนสี่ขาคู่ใจให้มากที่สุดเพราะในเรื่องต้องจับดาบรบและ in love กับนางเอกบนหลังม้างานนี้หนุ่มหมากทุ่มเต็มที่ท้าแดดท้าฝนเหงื่ออาบหน้าหล่อตลอดเวลาแถมท้าทายให้ดูว่าเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่จะโชว์ท่ายากทั้งถือดาบทั้งอุ้มนางเอกแพทริเซียบนหลังม้าในเวลาเดียวกันให้ดูเลยแหม ถามมาก่อนไหมคะเจ้าชายปริน
ดีครับรู้สึกดีนะที่ เราได้มาย้ำเพื่อให้มั่นใจในการเล่นละครอีกครั้งหนึ่งกับกับม้าตื่นเต้นก็รู้สึกเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเพิ่งหัดใหม่ครับก็เห็นม้าปุ๊บแล้วก็พยายามไปทำความรู้จักนางเดินไปหานางก่อน art ของพีเรียดนะครับก็ก็คงเป็นเจ้าชายที่หล่อๆแล้วก็ขี่ม้าสวยๆอะไรเงี้ยไม่แน่มืออีกมือหนึ่งอาจจะต้องมีนางเอกน้องแพทริเซียหรือว่าไม่ก็พี่หยาดมามามานั่งด้วยครับผมก็เลยต้องฝึกมือเดียวด้วยยังไงฝากติดตามบ่วงอธิษฐานน่าจะเปิดกล้องประมาณมกราครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สองสำหรับโครงการทุบสถิติ Break the Record ที่ไทยทีวีสีช่อง สาม ได้ร่วมมอบเงินเพื่อเป็นการสนับสนุนนักกีฬาไทยที่ไปแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเจ็ด หรืออินชอนเกมส์เกาหลีใต้จากสถิตินักกีฬาไทยสามารถคว้าเอาเหรียญรางวัลมาทั้งหมด สิบสอง เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงินและ ยี่สิบแปด เหรียญทองแดง รวมเป็นเงินกว่าล้านบาทซึ่งครั้งนี้รองกรรมการผู้จัดการช่อง สาม คุณสุรินทร์กฤติยาพงษ์พันธ์ได้ร่วมมอบเงินให้แก่นักกีฬายอดเยี่ยมอีก ห้า ประเภท ได้แก่นักกีฬายอดเยี่ยมชาย นักกีฬายอดเยี่ยมหญิง ทีมกีฬายอดเยี่ยมชาย ทีมกีฬายอดเยี่ยมหญิง นักกีฬาขวัญใจมหาชน โดยมีเงินสนับสนุนรวมกว่า หนึ่งล้านหกแสนบาท เพื่อมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาไทย ซึ่งงานนี้ก็มีนักแสดงช่อง สาม อาทินางเอกมิ้นท์ชลิดา พระเอกอเล็กซ์เรนเดล เฟิร์สเอกพงษ์ แจ็คกี้ชาเคลีน มาร่วมให้กำลังใจฮีโร่คนไทยทั้งประเทศด้วยค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรต่อนักกีฬาของเราบ้าง
ครับก็เป็นกำลังใจให้ครับคือสำหรับผมแล้วผมจะมองเอ่อนักกีฬาเป็นเป็นเป็นเหมือนฮีโร่อะเป็นเหมือนตัวแทนของประเทศที่จะไปไปสู้กับประเทศอื่นๆสร้างชื่อเสียงกับประเทศครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆนักกีฬาเลยนะคะ เพราะว่ามินว่าการเป็นนักกีฬาได้เนี่ยมันต้องมีทั้งพรสวรรค์ที่สำคัญแล้วก็มีวินัยมากๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม พี่ครับ
ค่ะก็ต้องให้กำลังใจพี่ๆนักกีฬาทุกท่านนะคะ เข้าใจว่าทุกคนก็คงจะฝึกซ้อมกันช่วงฝึกซ้อมเนี่ยก็ต้องเหนื่อยมากๆยังไงก็ต้องให้กำลังใจช่วงฝึกซ้อมให้สู้ๆกันนะคะ
หลังจากที่ได้ผจญภัยถ่ายทำในป่ามาเกือบทั้งเรื่อง คราวนี้ผู้กำกับพี่นุอนุวัฒน์จากค่ายดีวันทีวีก็นำทีมนักแสดงพระเอกโลมพัชตะ นางเอกเมนิสาชน ไม้วริศ พราวกรัญชิดา ปีเตอร์ธนสูตร เจมส์กิจเกษม จอร์ทัปนัทและอีกมากมาย มาเลี้ยงฉลองปิดกล้องละครเทพบุตรสุดเวหา แบบเป็นกันเองสุดๆ ร้องคาราโอเกะโชว์พลังเสียงใสๆแข่งกันแบบไม่มีใครยอมใคร งานนี้มนุษย์เวหาโลมพัชตะก็รู้สึก relax ได้ถึงขีดสุด ทำเอาความเมื่อยล้าจากการโหนสลิงหายแวบไปกับตา รับรองว่าละครลงจอเมื่อไหร่ แฟนๆได้ตามกรี๊ดตามจิ้นพระนางโลเมกันแน่นอนค่ะ
ต้องเข้าป่าต้องอะไรผจญภัยอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าผมว่าผมเนี่ยคงเหนื่อยสู้พี่โรมไม่ได้ฮะ
มีเอฟเฟกต์มีสลิงฮะขึ้นสลิงเยอะครับผมนะก็มีทั้งบู๊แล้วก็ ขึ้นสลิงไปประมาณยี่สิบกว่ารอบเทพบุตรสุดเวหานะครับก็ปีหน้าก็ละครฟอร์มใหญ่นะครับก็ production เรียกว่าอลังการเลยก็ติดตามได้ครับผม
Fitting รอบแรกของละคร comedy แฟนตาซีลี้ลับเรื่องบ้านนี้ผีไม่ปอบผู้จัดพี่หนุ่มกฤษแห่งเมกะเคได้จับพระนางหน้าไทยอาร์ตพศุตม์และพริมพริมามาเจอกันเป็นครั้งแรก ซึ่งงานนี้ถึงจะขาดหนุ่มอาร์ตนักแสดงอื่นๆก็ลุยเต็มที่น้องจีโน่ชยานินและนางเอกสาวพริมที่รับบทหนักเล่นเป็นถึงสอง character ทั้งเฟิร์นสาวสุดห้าวและพี่กุลผีบรรพบุรุษของเฟิร์นที่มีความตั้งใจจะเอาสมบัติมาให้เฟิร์นและฟักน้องชายที่นำแสดงโดยน้องจีโน่ส่วน fitting รอบที่สองที่มีหนุ่มอาร์ตสีสันบันเทิงจะนำภาพบรรยากาศมาฝากกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ
แต่ก่อนก็คืออดีตแล้วก็สองคนนี้โดนขังอยู่ในหม้อแล้วมีคนมาหาทองในถ้ำไปโดนไปโดนเราเฮ้ยอะไรอะปลาทิ้งเฮ้ยไม่มีค่าโบ๊ะแล้วก็ออกมาควันเสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวพอก่อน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 เดี๋ยวเล่าหมด เดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่ดู
เอาตอนจบเลยมา
ไม่อันนี้แค่ตอนแรกเฉย
อ๋อตอนแรกเฉย
เด็กเอฟเฟกต์แล้วก็สลิงโอ้โหมีหมดควายธนูก็ได้เห็นกันในเรื่องนี้
ค่ะรับรองว่าเอฟเฟกต์แน่นมากๆแล้วก็เนื้อเรื่องน่าติดตามชมและมีสาระแน่นอนค่ะ
ในช่วงนาทีทองของพวกเราตอนนี้ก็ขอฝากละครเรื่องสามใบไม่เถาไว้ในอ้อมใจของแฟนๆด้วยนะคะ
ทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังรายการสีสันบันเทิงค่ะ
เริ่มตอนแรกคืนพรุ่งนี้นะคะมาให้กำลังใจพวกเราพร้อมทีมงานนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
งั้นวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ